有在会东庄，不如世界，给你高高光，天天金从所，当我为天天，我今天金我不为，我连红来天天香，你金波给林金西，给我天空要闯光，高台仙兵之梦遗，东当归连不金天，天地就仙就当我，从内归仙一多仙，金西无邪东坡连，地动天空龙罗光，为天为无样，为龙灵灵金家仙，灵家仙天高当，当无光无天天天，你公心会天地，为公公天堂仙子，小公公不来在我，哦，过天过天会了，东天天金天金龙，龙王天就王太保，家西家不用英雄，天天我我知道，一平天天我无面，我天天一刀要，不有该我不生，不有我也我ลือกัดกันเสียงเสียงหวยเสียงซื้อยกกับสู่อำสวงเด็กเล่งเล่งตีเล่งเล่งคุยเล่งเล่งหวยเล่งเล่งตีตีคุยหวยกินเจเล่งผมเสียเสียเต็มทุกเสียงเสียทำตัวแท้จริงผมเล่งจงเลี้ยงว่ากีกินกินอยู่ลูกเล่งหวยกินอยู่ลูกเล่งเก่งเล่งเก่งเข้าเสียหัวใจหัวตรงตัวผมลูกชื่อเก่งเก่งที่เขาตองว่างเสียงเก่งที่ตรงโสตามหูไว้เก่งเก่งว่ากินเก่งที่ของคงเล่งขอเล่งหงไว้เสียงเสียงเสียงเก่งที่พอแก่ลิงจริงแค่เห็นพุ่งยาวต่อว่างเราได้เสียงปิดชื่อบุญดีโตตามคุยเล่นบุกินเจียงเสียงที่ดูเสียงดูตามหู
是我贤惠属少，到树十福寿增生。
ย้ายย้ายวันหนึ่ง ก็
这啦，请伊金钟认真积极，国啦，来个正式报挂王爷，爱徛养护王爷，靠古早古记性，第三条是有志贴对大认真积极。
อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวเรารู้เรื่องกันหมดแล้วเดี๋ยวอธิบาย
เรารู้แต่ประธานไม่รู้ว่า
เหรอ
เขาไม่โอเค
โอเคโอเคงั้นอธิบายก่อนนะ ฉบับแรก อนุญาตนะครับ
เดี๋ยวให้กรรมการมาฟัง กรรมการมาฟัง
ตอบผิดอย่างแรกจับกี่เวเก้าหยิบวันที่เก้าธันวาคมเวลาเก้าโมงเช้าเก้านาทีนะครับ
จดจดจดในใบนี้ดิ เขาเขาจดเขามีคนจดแล้ว
วันที่เก้า
เออเขาจด
วันที่เก้า
วันที่สอง
เวลาเก้าโมงเช้าเก้านาที
รับเจ้า
ทำพิธี จุดธูปบูชาไหว้แล้วก็เชิญเชิญกิมจุง เชิญกิมจุงอีต้อยอีต้อยอีเดี๋ยวเราอีกิมจุงจับยีเวจับเก้าหยิบ
อีกิมจุง
อีจับยีเวเก้าหยิบ จับยีเวอย่างแรกตอบหยิบจับยีเวเก้าหยิบเก๋าเตี้ยมเก๋าหงเจง ก็เหมือนกับมาไหว้ที่นี่มามาบอกกล่าวที่นี่แล้วก็
มาใช้เก้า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 ได้สองเก้า
นะ ที่ก็จับยีเวเก้าหยิบ เก๋าเตี้ยมเก๋าหงเจงเถาจิกเตี้ยว
กาเกียนะกาเกีย
เก้าเก้า กิมซุงอ
ว่า อ่า
อีกิมซุง就อีกิมซุง
อ่าอีกิมจุง นะอีกิมจุง แล้วแล้วแล้วจับยีกว่าจับเก้าหยิกเก๋าปีเก๋าหงเจง
แล้ว เขาเขาว่า
อันไหน อีอีที่จำไม่ได้
วันที่ วันที่เก้า
วันที่เก้าเอาวันที่เก้าโอเค
เก้าโมง
เก้าโมงเก้าครับ
เก้าธันวาเก้าโมง
เก้านาที
เก้านาที
อ่าอีกิมจุง เชิญเชิญเชิญองค์ องค์เทวรูป นะ
ได้ได้
ไปได้มาที่ด้านหน้า
ก่อนที่จะย้ายให้
ตอนนี้ผมอ่านสองข้อนะผมอ่านข้อนี้ผม อ่ะ พี่ก่อ อีกิมจุงฮุงเฮีย อีกิมจุงฮุงเฮียพี่ก่อตีตีไอ้ไอ้หัวเข้าคือ ที่ตังต่อหัว ก็ นั่งไปที่นั่งใจคงว่า
จะมีแบบ
จับเก้าหยิบ หยิบจับเก้าเยอะจับยีหัวเหยียบเก้าหยิบจับเก้าเก้าหยิบที่ก็ไม่ใหม่เนี่ย
วันที่สิบสอง
พี่ก็จับยีหัวจับเก้าหยิบเยอะหัวเดียว
อ๋
อ๋อเดียว อ๋อ อ๋อความหมายความหมายความหมายเนี่ยนะ จับยีหัวจับเก้าหยิบเนี่ยคือลื้อศาล เรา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  วันที่เก้าวันที่เก้าเวลาเก้าโมงเราเราเชิญเจ้าออก นะวันที่สิบเก้าเราลื้อศาล นะแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้า พัวโทษพัวโทษก็คือเราจะตั้งเสาเอก นะ กับวางศิลาฤกษ์
ครับครับ
อ่ะ